เอา 65 ขึ้นยกมือ หกเท่าไหร่
66
โอ้ย 66 กินข้าวแซ่บนอนหลับดี
เออ กินแซ่บนอนหลับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด 66 ตัด โอ้ย ตาน้อยเท่าไหร่ครับ ตาน้อยอ่ะ เท่าไหร่ตาน้อย หกยัง 59 เตี้ย โอ้ โอ้ ถอย ถอย 59 บ่นับ 500 บ่นับ
ปีหน้าก็ได้ 60
เออ เดี๋ยว 60 ค่อยนับนะเขาว่า
68
อ้าว ยาย 68 โอ้ ตัดอ้อยรับจ้างอ่ะ 68 อ่ะ เก่งแท้ๆ วะ
พากันพกกันย่างเยอะละ เอ้ย ยายอ่ะ
โอ้ย ความสุขมันเป็นความสุข ตาอันเท่าไหร่
เงินเดือนออกมาเนี่ย 70 อ่ะ
70 ได้
กับตานิดเนี่ยพร้อมกันเลยเนี่ย
พร้อมกันเลย
พร้อมกัน
70 ตัดอ้อยรับจ้างเสืออยู่นะ
เออ
มาแข็งแรงตายแต่ละเหือ ได้ปีนี้ได้จักพัน เงินเบี้ย
เอ้า ได้บ่ขาดได้ละเทื่อหมื่นน่ะ
โอ้ เทื่อละหมื่น
เออ
โอ้ บางหันแฮงได้ 20,000 30,000 พู้นวะ เดี๋ยวนี้ก็มันถอยเนี่ย
20,000 30,000 คือหลายปีเตี้ย
บ่ อันตัดอ้อยเนี่ย
โอ้ ตัดอ้อยนะ
เออ
โอ้ย ตัดอ้อยได้ปีละ 30,000 ตาอันน่ะ โอ้ย ผมสิเซาปลูกอ้อยดอกตาเอ้ย ได้ยินบ่ ฟังชัดๆ นะ ผมสิเซาปลูกอ้อยดอก ผมสิตัดเอา สิตัดเอา
ถ้ามึงบอกยายปลูกอ้อยนะ ยายบ่ปลูกดอก ยายสิตัดเอา
ซื้อแต่มีดน่ะ
เออ ซื้อแต่มีด
กับแหงเขาน่ะ
อัน เสียแต่เงินให้เถ้าแก่ขายมีดก็พอแม่นบ่ ผมปลูกอ้อยนะ เถ้าแก่ขายปุ๋ย เถ้าแก่ขายยา อุ้ย
เขาปลูกเขาเลยลงทุนหลายดอก
ครับ หมอยาอีก เถ้าแก่รถไถอีก แบ่งว่าซั่น อู้ ตัวที่ได้เงิน โอ้ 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 ใจสิขาด ใจสิขาด ครับ จักอันใดเป็นอันใด ส่วนสิได้อันเงินอ้อยหลายปีน่ะ
คันเขาบ่ได้ คันเขาบ่ลงทุนเขาก็บ่ได้เด้บาดน่ะ
เนาะ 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 ปีหน้าซื้อแต่มีดดีกว่าเนาะ
นี่เขาลงทุนซื้อมีดกับแฮงเขาซะละ
เอาแฮงเป็นทุนกับเอามีดเป็นทุนก็พอเนาะ
วันนี้กับข้าวกับน้ำก็เจ้าของว่าก็ซื้อให้กิน
เออ กินข้าวแซ่บอีกต่างหาก พอหมู่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
นอนหลับดี
นอนหลับอีกต่างหาก
เออ
ผมคิดไม่แล้วเหรอวะ มีเท้าปลูกอ้อยวะ มาซื้อมีดตัดอ้อยดีกว่าวะ ครับ โอ้ ผมตัดอ้อยเก่งอยู่เด้อยาย ยายพอได้เห็นฝีมือผมเด้อ วนแล้ว
เออ
เฮ้ย
เก่งอยู่ อันแต่งอันติดอันนั้นน่ะ
เออ
จานติดนั้นน่ะ
ยังตาน้อยนี่ ผมสู้เลย ตัดอ้อยแข่งกับตาน้อยเลย โอ้ อีหลี อีหลี อีหลี
อ้าว ไปจากนี้ค่ะ เมื่อกี้มึงก็ยังเจ้าเราตัดอ้อยแล้ว
เออ เอาบ่ตาน้อยแข่งกันบ่ ผม มื้อเนี่ยเขาแข่งกันบ่ เอา เออ แข่งกันบ่ เอา
แข่งกันบ่ตาย
ฮะ
เอาหลายบ่แข่ง
แหน่ว่าสิสวนเดิมพันอยู่
เดิมพันเท่านั้นนี่เลย เพราะน้ำร้อยเอียนเหี่ยวออกนี่เนาะ
เอา คันผมแพ้ผมก็สิเสียให้ตัวเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวได้ห้ามัดอยู่แล้วเนาะ
เอาบ่ เอาบ่ ถ้าแพ้เดี๋ยวผมสิเสียเดิมพันให้ตัวน้อย เอาบ่
บ่ บ่ บ่หรอก
บ่เอาเด้อ
ร่องที่ 3 แล้ว
เนี่ย เตี้ย โอ้ยเนาะ ยื่นข้อเสนอดีๆ ให้ก็บ่เอาเนาะ ตาน้อยนี่ก็ได้
แข่งพายบ่แข่ง
เตี้ย
หาตัดเอาไปมือของ
โอ้ ครับ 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 โอ้ย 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 โอ้ย
เจ้าของบ่ได้ไปเสียดอก
การพนันมันบ่ดี มันบ่ตาน้อย
มันบ่ดี
เออ ว่าจังซี่ละแม่ บ่หยอกซื่อดอก บ่หยอกซื่อดอก บ่หยอกซื่อดอก
เที่ยวมึงเห็นกู
เออ บ่หยอกซื่อดอก
เที่ยวเห็นกูไป เที่ยวเห็นกูอยู่หน้า ก็ข้างบ้านโรงเรียน เที่ยวมื้อนี้กูบ่ได้ไป
มันบ่มาดอก ปีใหม่อะมันยาก
โอ้ ยากเตี้ย เออ
บ่ได้บ่มา
โอเซ โอเซ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ถามหาไอ้เอกอยู่นะ
ครับ ครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
กินข้าวแซ่บบ่นอนหลับบ่ดีน้ำขึ้นมา
ครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับดี บ่ต้องห่วง แต่ว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าหักเสจักหน่อย เส นอนเดิกหลาย